เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อิ๊ว ตี๋ใจเย็น อยากพาไปเต้นหน้าฮ้านหมอลำเด้เนาะมื้อแลงเขาว่ามีหมอลำตัวไปบ่
อยู่ไส
จักแล้วเขาอยู่บ้านนี่เด้ล่ะ
โอ้
อ่ะซ้อมซ้อม เดี๋ยวถามเจ๊อ้อยก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดบอก
จักแล้วอาทิวตัว
พี่ยุ่งตัว พี่ยุ่งบอกว่ามื้อนี้มีหมอลำคณะใหญ่ว่าซั่นเอาซ้อมไว้เฒ่าซ้อมไว้แล้วพาไปเต้นหน้าฮ้าน
อาทิวบ่
ถามทิวแล้วทิวบอกว่าพี่ยุ่งทั้งๆที่มันอยู่บ้านนี่มันก็บ่ฮู้หั่น
บ่ให้
เฮ้อเฮ้อ ชะ เอาซ้อม ขา <laughs> มื้อนี้ใหม่พัชรีเบิดมื้อ เชะเชะโอ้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  อันนี้ไหมหยังนี่
ไหมพัชไล
<laughs> สั่วสิผ่านไปแต่ละมื้อวุ่นบ่รู้นะว่าผู้อื่นเพิ่นสิทุกข์สิยากสิคิดยากส่ำใดแต่ว่าทางนี้ คำไวแท้ถ้าได้เที่ยวรถเลยม่วนอย่างเดียว พามาเบิ่งลีลาการขับรถตี๋เล็กนะคะ ชะเนี่ย <laughs> เครียดดีแท้ตี๋ โอ
เนี่ย้
บ่ธรรมดาตัวนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> สัมพ่อแต่เขาว่าบุญวาสนาบ่ได้อยู่นำกันแม้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้อยู่เขาว่าคนคือกันมันอยู่นำกันได้เด้อพี่น้อง <laughs> เฮ้อ เฮ้อ <laughs> คือโตนแฮงแท้
โหดผู้เนาะ
<laughs> ก็ฮอดฝั่งไปเฮา
ยัง
โอ้ย
ยังไงยัง
ความฝันลิบหลี แต่ก็บ่ใช่ปัญหา สู้คือเก่า พู้นเบิ่งพี่น้อง เป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราเอาสองอันนั้นให้มันจุกันนะคะ ให้มันชนกันภาษาไทยเนาะภาษาลาวก็เอาให้มันจูกันนะคะแต่บ่รู้ว่ามันสิจูกันง่ายบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ไปเถา <laughs> ใกล้นี่ใกล้หยัง <laughs>
ใกล้ที่ได้เทศทหารแล้ว
เนี่ย ถอยรถเทดินสไตล์ตี๋เล็ก <laughs> โอ้ยตาย โอ้ย ฉีดอันฟิลเลอร์มาหน้าเหี่ยวบ่แล้วล่ะ หัวเราะแต่คน ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปมื้อๆ เนาะพี่น้อง ชีวิตคนเฮาบ่ฮู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใด ตราบใดที่เฮายังหายใจก็ม่วนจวดอย่างเดียวพี่น้อง หาเงินไปนำ ใช้ชีวิตไปพร้อม ไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน ให้ฉันบ้างได้ไหม <laughs> เอ้า คนสิร้องเพลงเนี่ย อุ้ย
จะร้องนะ
นี่หน้างานของเรา ถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้าง ขอเป็นบางเวลา ขอสักวันก็ยังดี อ่ะ เขาจะเป็นคนหล่อ จะเป็นคนเต้นเด้อ เป็นอย่างพี่มาปะมาปล่อย เป็นอย่างพี่มา <laughs> ร้องบ่ได้ดอกกู <laughs> จะว่ามันเต้นหรือมันสัก ไปพี่น้อง เฮ็ดงานต่อ พอได้เว้านัวหัวม่วนไปมื้อๆ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว ม่วนหลาย